มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าบ่ได้พากย์เสียงไป สามสี่ มื้อเมือบ้านพี่น้องเอ้ยเมืองานแข่งเรืออยู่บ้านเนาะค่ะเป็นงานบุญประจำปีของอำเภอฉันหญิงฉันก็เลยนั่งเครื่องเมือกับไอ้ชัยเหวงแต่บ่ได้เมือพร้อมกันเด้จ้าไอ้ชัยเหวงนั่งเครื่องบินกลับสกลเนาะค่ะส่วนฉันนั่งเครื่องกลับอุดรแยกกันเพราะว่าสิไปเอาญาติมานำจ้าเพิ่นมีลูกน้อยหญิงต้องไปนั่งรถมาให้นั่งเป็นพลขับฉันเป็นคนนั่งกับหลานอยู่ทางหลังฉันโหลดลงเครื่องอยู่อุดรเครื่องฉันเพิ่นออกตอนสิบโมงไอ้ชัยเหวงบินตั้งแต่หกโมงเช้าพุ่นจ้าลงสกลกับเขาพวกน้องสาวเนาะค่ะก็เลยให้น้องเขยมาหับหญิงฉันขับออกจากอุดรประมาณ สามสี่โมงแลงฮอดบ้านกับหกโมงพอดีมื้อจ้าก็เลยขับรถผ่านเนาะค่ะเส้นพันนาออกมาบ้านบ่าบะยาวหนนะหญิงก็เลยเห็นแบบว่าร้านเคียงเนื้อเพิ่นขายเนื้อเนาะจ้าก็เลยจอดแวะซื้อเนื้อมาก้อยกินโขมๆแซ่บๆก่อนนะไอ้เชฟเวงมาถ่าอยู่บ้านแล้วค่ะมาธุระปะปังน้ำค่ะพากันมาโอนที่โอนทางเนาะหญิงซื้อให้ซื้อหน้าไว้สิพากันกลับไปอยู่บ้านแล้วเด้อแต่บ่แม่นเร็วๆนี้ดอกจ้าอาจสิประมาณปีสองปีเนาะหญิงปูทางไว้ซะก่อนได้เนื้อมามื้อนี้สดๆจากเคียงนะคะสิมาก้อยแล้วก็สิฟักมุนๆให้ผู้เฒ่าเพิ่นกินหญิงเอ้ยสิเฮ็ดตอนโคโลคิเลคืออยู่กรุงเทพเพิ่นก็ยำบ่ได้เนาะค่ะฉันก็ได้ถามแม่ฉันแล้วดอกว่าให้ฟักอยู่บ่แล้วบอกว่าฟักโลดแล้วก็จังเอาไปขัวแบ่งขัวนำเนาะจ้าระหว่างนี้น้องฉันก็สิปอกเม็ดบักกะถินถ่าสิตำบักหุ่งหญิงมาแต่กรุงเทพกรุงไทยก็อดบ่ได้ก็คือตำบักหุ่งนี่แหละเด้อจ้าขาดบ่ได้พอฉันเพิ่นรู้ว่าหลานเพิ่นสิมาเนาะค่ะเพิ่นไปยามตรงนะคะฝนตกลิ้นเศร้าใหม่ๆได้มักหอยกับกระปูมาสิมาขัวกระปูกินหอมๆจำปันข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ได้กระปูมาหลายปานนี้ขัวกินก็คือสิบ่หมดดอกจ้าฉันสิให้แม่ฉันดองน้ำปลาไว้ถ้าใส่ตำบักหุ่งกินแซ่บๆคือปีกายนี่อยู่กระปูยามนี่มันสิออกมันๆเอากระดองมันจิ้มข้าวเหนียวแซ่บๆเด้อค่ะพี่น้องสิอ่อนกระปูสิอ่อนหวังหอยแล้วนะคะมาก้อยเนื้อของเฮาต่อจ้าก้อยเนื้อมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเผ็ดหญิงคันว่ามาซื้อเนื้องงเนื้องัวอยู่บ้านเฮาเนาะค่ะบ่ต้องใส่บียากหญิงเอ้ยใส่แต่เพียกะขมแปะตายแล้วจ้าใช่เวงได้ตักแบ่งไปปรุงเองย้อนว่าเราขมหลายแล้วกินขมบ่ได้คือครอบครัวซุมสันครอบครัวซุมสันนี่พากันกินขมว่าสั่นขมคักขมแน่ตำบักหุ่งมื้อนี้สิใส่น้ำปลาร้าคู่นงจ้าว่าแต่อยู่ไกลอยู่ไกลหญิงเอ้ยฉันสั่งซื้อไปบ้านด้วยสั่งซื้อมากรุงเทพด้วยน้ำปลาร้าคู่นงนี่บ่ได้ขาดสต็อกเลยค่ะสำหรับ เอฟ ซี คนใดสนใจอยากสั่งซื้อน้ำปลาร้าคูนงนะคะก็กดที่ตะกร้าซ้ายมือได้เลยเด้อจ้าพี่น้องค่ะตำบักหุ่งนี่รับประกันความแซ่บความนัวอีหลีจ้ามื้อนี้ตอนแรกตั้งใจว่าสิตำหล่อนๆใส่เม็ดกระถินธรรมดาเนาะค่ะเลี้ยวไปเห็นข้าวปุ้นนะคะสิอ่อนก็เลยงวยหัวข้าวปุ้นมาใส่เป็นตำซั่วมาจวดๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวตอนหนึ่งทุ่มจ้าเสร็จจากธุระปะปังกะค่ำมืดปืดตาแล้วจ้ามื้อนี้มากินขัวกระปูหอมๆกับตำบักหุ่งแซ่บๆแล้วก็ก้อยเนื้อน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อตำเสร็จเรียบร้อยแล้วเทหยวกใส่ผ้าถาดแบบนี้เลยจ้าตำซั่วแบบรสชาติจวดจ้าดฟาดบึ้มให้มันสวงกับการเดินทางมื้อนี้เนาะจ้าทุกคนขับรถมาแต่อุดร สามสี่ ชั่วโมงนะคะคอยขับมาแม่ยิงสองคนกับหลานน้อยผู้นึงคอยขับมาตอดๆๆๆมาหญิงเอ้ยใครแต่ฝนบ่ตกจ้าฝนมาตกตอนแลงเนาะค่ะมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวกันมื้อนี้มีก้อยเนื้อขมๆมีตำซั่วมีขัวกระปูจ้าครอบครัวใหญ่อ้นอัวคือเกาหญิงเฮือนชุ่มสันขาดบ่ได้ก็คือน้ำหวกน้ำหวานนี่แหละหญิงเอ้ยกินตลอดเวเด้อคันมาอยู่บ้านนี่จ้าแฮงแต่เฮือนฉันเป็นร้านค้าขายของหญิงเอ้ยลังหาหยิบของอีเมมากินแล้วบอกจ่ายเงินหรือยังก็พากันหัวแล้วก็ลืมไป โพดโพหมักโมหมักแตง มันฮ้อนมันเอาอีหลีแม่หญิงเบิ่งโลดฉันได้เอาพัดลมออกมาเปิดอยู่ทั้งนอกเฮือนใบไม้ก็บ่ปลิวพอใบโพความฮ้อนหญิงเอ้ยอันที่บ่ได้พากส่งพากเสียงเมื่อบ้านเทื่อนี่ก็สิบ่หลายคือสุเทื่อเด้อหญิงเพราะว่าฉันฮ้อนฉันเอาร่างกายฉันบ่ไหวฉันฮ้อนย่านฉันเป็น
โพด คลิป ฉัน
heat stroke เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วแล้วกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็พากันแล่นเข้าห้องแอร์ฉันแฮงบ่มีแอร์ดิบัดนี้หญิงไปนอนเฮือนคุณนายอีทกับชายพี่เพิ่นพุ่นซื้อแอร์มาไว้อีเมลแล้วก็บ่เปิดจักเทื่อติดห้างไว้อยู่ในห้องหั่นแอร์ฉันกลับบ้านเก่าเรียบร้อยจ้าเปิดก็บ่ได้บ่แม่นหนูเข้าไปเฮ็ดห้างใส่แล้วบ่ยังว่าโพดโพหมกโม่หมกแตงเฮือนใดบ่มีแอร์ช่วงหน้าร้อนหน้าฝนที่มันเอาๆแบบนี้ค่อนข้างสิลำบากเด้อหญิงเบิ่งรถไอ้ใช่เวจักมัดหัวมัดหางเหือย่อยเหือยางกินข้าวก็เพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะมาลงคลิปให้แล้วเด้อ
เฮือน ได้
เอฟ ซี ไปตามไปทวงในแชร์ฉันหาว่าระเบิดระเบิดยายเจ้าหายไปใส่คือว่าเจ้าเมื่อบ้านบ่ลงคลิปสองมือสามมาพากเสียงลงคลิปให้แล้วเด้อมื้อนี้ไปแล้วจ้ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
ยาย มือ